TheLighthouse ออกเดินทางกันอีกครั้งกับบรรยากาศของครอบครัวที่คุณคุ้นเคย เช้าวันนี้อากาศดีมาก ขอสูดอากาศกันให้เต็มปอด และเติมพลังด้วยกาแฟดีๆ ยามเช้าครับ
ทริปครั้งนี้แล้วเราไปเชียงรายมาถ่ายตัว AeroPress ก็จะเป็นตัวการใช้ pressure วันเนี้ยจะมาลองใช้ตัว Moka Pot ใช้สูตรการใช้ pressure เป็นบาร์เหมือน แปดถึงสิบ บาร์เพื่อการทำเอสเปรสโซ่ Moka Pot อาจจะไม่เหมือนตัว Espresso Machine นะ แต่ว่าก็ได้อยู่ เครื่อง Moka Pot ก็จะมี สาม compartment ก็คือที่ใส่ของคือข้างล่างนี้นะครับ นี่คือที่ใส่น้ำร้อน ตรงเนี้ยก็จะเป็นที่ใส่กาแฟที่บดมาแล้ว แล้วก็ข้างบนนี้ก็คือ where the coffee will come out
อ่าฮะอ๋อมันจะขึ้นเข้ามา
ใช่ มันจะขึ้นมาคือการใช้
อ๋อเหรอ
pressure ขึ้นมา เราจะไหลออกมาลงสวยๆ
เออ
ที่บดก็เคยใช้มาก่อนละอ๋อวันนี้ก็จะทำเป็น Caramelmacchiato คาปูชิโน่จะมีนมน้อยแต่มีฟองเยอะ
ครับ มีคือ
แล้ว Caramelmacchiato ก็คือลาเต้เย็นแล้วมีไซรัป
อ๋อโอเค
คาราเมลแค่นั้นเอง
Sounds of Coffee
เต็มแล้ว อืม
อืมหอมโอ้หอมมาก
เอ้า ทำไมถึงกาแฟมันเหลืองๆ ไม่ใช่ อันนี้คือ crema ก็จะเป็น layer แรกของกาแฟที่จะเป็นโปรตีนแล้วก็เป็นน้ำตาล จัสตินชอบตัวนี้เพราะว่ารู้สึกว่ากาแฟของเขาอ่ะอร่อยกว่าตัว AeroPress AeroPress มันพกพาง่ายใช้ง่าย
อืม
แต่ว่าตัวเนี้ยมี crema ด้วยกาแฟก็อร่อย
ดูดีจังเลยอ่ะ
Crema นี่ก็จะหมดละ มันมาแค่แป๊บเดียว โอเค หอมดี แต่ว่าก็กาแฟเมล็ดผมอะเขาเน้นกับเครื่อง Espresso Machine มันไม่ได้เน้นกับ moka หรือว่าไม่ได้เน้นกับ AeroPress แต่ว่าก็ทำได้อยู่ it's okay alright มางั้นเรามาประกอบเครื่องดื่มแล้วกันแล้วเราก็จะมาปั่นนมนะ อันนี้คือแค่ใส่คาราเมลข้างๆ ให้มันดูสวย แต่มันก็ add to ความหวาน of course ตรงนี้ นี่ก็จะเป็นบีเกอร์นะครับ เป็น tool ของบาริสต้าทุกคน อันนี้คือเป็นของเย็นไง แต่ถ้าร้อนนะ ถ้าเราสั่งกาแฟร้อนอ่ะ การ steam นมอ่ะ คือมันยากจริงๆ คือ skill ยากสุด อือหือ